สวัสดีครับ เช้านี้ในสวนคุณแก่นครับ เช้านี้มาดูบวบนะครับ ที่เราปลูกไว้ เป็นบวบเหลี่ยมครับ แปลงนี้ครับ แปลงนี้เคยปลูกถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็เอาถั่วฝักยาวมาหยอดซ้ำปรากฏว่าเมล็ดถั่ว ฝ่อนะครับ เป็นเมล็ดลีบแล้วก็เมล็ดฝ่อด้วยนะครับ ก็เลย เกิดแค่ต้นเดียวนะครับ มีเมล็ดงอกออกมาแค่เมล็ดเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลยเอาใช้วิธีการเอาบวบครับ เอาบวบเหลี่ยมนะครับ เมล็ดบวบเหลี่ยมนะครับ มาหยอดครับ นี่ งอกแล้วครับเกิดนะครับ ก็เลยทำค้างไว้นะครับ เมื่อวานนี้เอาไม้มาปักไว้ครับ ไม้มาเสียบเอาไว้ นะครับ ทีนี้ก็กำลังโตเลยครับ ได้น้ำเมื่อวานนี้ฝนตกครับ ประกอบกับ ใช้สปริงเกอร์รดด้วยครับ พอใช้สปริงเกอร์รดเสร็จนะครับ ปรากฏว่าฝนตกลงมาตอนเย็นครับ ตรงนี้คือต้นถั่วนะครับที่ปลูกแล้วงอกแค่เมล็ดเดียวครับ ตอนนี้เขาก็โตครับเลื้อยขึ้นค้างแล้วครับ นะครับ อันนี้บวบเหลี่ยมครับ บวบเหลี่ยม นะครับ ตรงนี้ ปลูกไว้3หลุมนะครับ หยอดไว้หลุมละ3เมล็ด งอกไม่หมดครับ นะครับ นี่ งอกไม่หมดทุกเมล็ดนะครับ อ๋อตรงนี้มีถั่วอีกครับ ตรงนี้อีก1ต้นครับ งอกไป1เมล็ดนะครับ ถั่วฝักยาวครับ ก็เอาไว้อยู่ด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเก็บผลผลิตตรงนี้แหละครับ ไว้ด้วยกัน ถั่วฝักยาวก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่ออกดอกแล้วครับ พร้อมที่จะออกฝักครับ1ต้นเริ่มออกดอก นะครับ แล้วก็เลื้อยขึ้นค้างด้านบน ค้างทำง่ายๆครับ ใช้เศษไม้ไผ่ แล้วก็มี กิ่งขี้เหล็กครับ จากที่เราตัดแต่งกิ่งไปครับ ยังมีอีกโซนหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ที่เราปลูกบวบเหลี่ยมไว้นะครับ เพิ่งหยอดไปได้1สัปดาห์ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับ งอกแล้วนะครับ ใกล้ๆกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู นะครับ นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เคยปลูก ฟักหอม ถั่วฝักยาว แล้วก็ มะระขี้นกนะครับ ตรงนี้ครับ พอครั้งนี้เราก็รื้อฟัก รื้อค้างครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามารื้อค้าง แล้วก็ขุด พรวนดินหน่อยนึงนะครับ แล้วก็หยอด เมล็ด บวบเหลี่ยมครับ งอกแล้วครับ หลุมนี้หยอดไป3เมล็ดงอกแค่ เมล็ดเดียวนะครับ หลุมนี้ไม่งอกครับ เดี๋ยวจะซ่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาหยอดซ่อม ตรงนี้ก็งอกแล้วครับ ต่อไปนะครับ สัปดาห์หน้าเราก็จะต้องมาทำค้างให้เขา นะครับนี่ก็งอกแล้วครับ เจริญเติบโตใช้ได้ครับ พอดีฝนตกมาเมื่อวานตอนเย็นครับ ก็ สวยงามเขียวนะครับขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่มีแมลงรบกวนครับ พออีกสักพักนะครับ ก็จะมี อาจจะมีเต่าทองนะครับ แมลงเต่าทองบ้างเล็กน้อย นะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า สวนเราปลูกแบบผสมผสานนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ที่เต่าทอง จะไปกินได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีไม่มาก ถึงจะมีแมลงรบกวนแต่มีไม่มาก นะครับ เพราะว่า มีอาหารที่เต่าทองเขาจะกินได้เยอะแยะครับ ประมาณสัปดาห์หน้าครับ เดี๋ยวทำค้างได้เลยครับ ตรงนี้ครับ แล้วเขาก็จะเลื้อยขึ้นค้าง เดี๋ยวเราค่อยมาตามชม นะครับ ตอนที่เขาเลื้อยขึ้นค้างนะครับ ใน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ